พวกเธอว่าคุณโมนาเหมือนแงวอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แงวซะหน่อย เป็นคนสวย ไม่ใช่แงว ไหนเมียวหน่อย ถ้าเมียวเราจะให้อะไรเขา ไม่เมียวหรอก ไม่เมียวหรอก
เหมียว
<laughs> เอาเมียวแบบไหนอะเมียวแบบน่ารักก็จะแบบเมียว เมียวแบบอาร่าร่าก็จะแบบเมียว เมียวแบบเซ็กซี่ก็จะแบบ เมียวเมียว <laughs> ชอบเมียวหล่อเข้มแบบเมื่อกี้เลยฮะ กระชากใจหวั่นไหวในใจฉัน เมียว <laughs> ให้หนมเปียก จะเอาขนมซอง <laughs> ให้ขนมเงี้ยวค่ะเมียวอาริกาโต อุ้ยให้หนมเงี้ยวน่ารักจริงๆ ขอบคุณสำหรับค่าสนับสนุนความรักนะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ <laughs> หืม เหมือนแมวเหรอ คนที่เป็นเจ้าแมวน้อยน่ะ มันเธอต่างหากไม่ใช่เหรอ อะ ปรากฏคือไอ้มือที่จับอยู่สองข้างเนี่ยก็คือมือตัวเอง <laughs>